พี่ลอยแก้อันนี้พี่ลอยก็ยังก็ยังไม่ได้ส่งให้นะน้ำจริงหรอแก้วดูเหลือน้อยนิดมากเลยค่ะพี่ลอยพี่หนูจริงหรอจะปิดแล้วหรอไวมากเหลือไอยูนิเวอร์สเนี่ยเขาไมีใครส่งหมาถึงว่าไอตัวเล็กๆอ่ะไอพวกหลามอมตาอ่ะอ๋อาแล้วพี่นุ่นน้ำปูดีค่ะนี่มอนส่งแล้วนี่ไม่น่าจะเก็บเปลี่ยนได้มาเยอะขนาดนี้นะเนี่ยยาดมก่อน พี่ลอยกุหลาบอมตะให้หนูได้ไหมคะพีี่บกุหลาบอมตะให้หนูได้ไหมคะสามจอคุ้ณคุณชูชูพี่พี่คุณสองค่ะเฮ้ยดี๋ยวรถก็ตีมาตีมาอยู่แล้วต้องรถนองรถมาแน่นอนห้าสี่สามคุณสองวิฝันหลับเมื่อกี้คือขั้อสุดท้ายของเขาละ พี่บีขอบคุณค่ะนเื่อ้อันนี้พี่บีพี่บีต้องไปตมาแน่เลยอ๋อรถมาขึ้นนาะแต่ว่ารดไม่ได้เปิดคำเชิญใช่ไหมเปิดนะมี่น่ารักมากเลยพี่บีขอบคุณค่ะแต่หลังๆแต่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเปิดขอบคุณค่ะองย์ก่อ yes everyone check check the gallery check the gift gallery please e v e

s n 이 p e 그리고, Timothy, Tanzani, Creator, Tanguya, Tanguya, 아이돌 출신이시고 연기자 크리에이터 이런 거 y 등하고전 g u y a t 등 n g u Just like making funny face, funny funny face. Anything, anything, anything. Okay. But I don't, know, no idea. What, what? How can I make it? Just filter or something? Filter? If you use one like any filter, it's okay. Funny filter. Funny filter. Yeah, I don't know why. What is funny filter? 이거갤만리만고 놀이 먹고, 놀요 먹고, 놀고 놀이 먹고, 놀이 먹이 먹고, 놀이 이 먹고, 놀이 먹고, 놀이 먹고, 놀이 먹고, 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 놀이 이 먹고, 이 먹고, 놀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 이

อันดว้าป uh ุยน yeah. wow. oh yeah. ี้ก wow. uh, er, ูปิดแก้วให้ทั้งหมดเลยปุยว้าปุยว้นเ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 วจอบออป please เรียแล้วเรียแล้วพรมคนเกาหลีเอาเลยเลยเลยพรมคนเกาหลีเรียแล้วไปไปเรียแล้ว Mami, well Mami, well Okay, okay. I'm so sorry. Thank you, guys. I just envy you. I just envy you. I just envy you. No, just like yeah, Enjoy, enjoy your yes. Enjoy, enjoy yes. Enjoy, enjoy. Yeah, yeah. Nanya finish, Nanya finish. Gosh, crazy. It's crazy. y 진짜 just amazing. Yeah, 끝날 수가 있어요? <목소리도> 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 아, 끝나긴 하는데 오래 걸릴 것 같아요. 저 작은, <목소리도> 작은 점수로 만약에 한 100개, 200개 보냈으면은 틀리긴 요저4 8 7 k 오케이. 위위위 just next time again meet. 나중에 보는 게 맞을 같아요. 오케이. 인조이 빔. See bye. you l t ปิดตั้งแก้วเลยสุดยอดขอบคุณนะคะน้องแก,กโก้โอ้ my god แม่แอมว้าวขอบแม่แอมขึ้นแล้วขอบคุณแม่แอมค่ะผู้จัดการส่งของข,องขวัญเป็นเราทุกคน <laughs> ใจฟูมากขอบคุณค่ะ ขอบกันมาตั้งนานขอบคุณนะคะแค่โกขอบคุณมากเลยะคะ่ะสุดพลังเลยโอ้ยก็เมื่อวานน้องเคโกลมไม่ไม่ได้ใช่เมื่อวานเราเล่นคอนกันน้องน้องไม่ได้ดู <laughs> แต่ดีแล้ว <laughs> ที่น้องไม่ได้ดู ลองเพลงให้นอนกันทุกคนพิ่งซื้อเป็นหูขอบคุณแม่มค่ะจาก99บวกไปมาอันดับ4ขอบคุณน้องเคโกะมากเลยค่ะตื่นกันทั้งด้อมเลยไปกี้เกือบจะหลับกันแล้ว พี่แอมจบพี่แอมกดใจส้มไปหรือ,อยังด้อมถาม <leadership> ขอบคุณนะคะน้องเก่ก <ko> น ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพันคิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันแล